สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม One Human ครับ โอ้โห ดูบนฟ้าแดง ผมกำลังขี่รถมาแล้วเจอ <coughs> มอนเวล50 drop เราต้องยิงตรงมือนะครับ เราต้องยิงตรงมือ ตรงดอกมือนะครับ ทำไมมันไม่โดนเลย น่าจะไม่ได้ความ หรือว่าเราต้องไปตรงฐานนั้น โอเค เรายิงได้อยู่ตรงหนึ่งนะ แต่มุมผมไม่มีแป๊บหนึ่งนะ <coughs> หามุมก่อน โอเคมาละ ไปหามุมใกล้ๆอีกนิดนึง โอเค เอาเลย โจมตี ดอก 1,500 เราต้องมีรูมหมบหน่อยนะครับ เพราะว่า โจมตีเราอยู่ โจมตีเราจะมันจะเป็นแสงไล่ตามเราติดตามเรา เรียบร้อย แตกไปหนึ่ง ดอกแตกไปหนึ่ง มีโดนนะ มีโดนนะ มีโดนอะ เจ็บอะ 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 เห็นไหมแสงมันไล่ตามเรามาละ แตกสอง ตีคนเดียวด้วยเนี่ย โซโล่เลยเนี่ย มอนเรียว50 เหมือนเป็นกิจกรรมให้เราเล่นครับ มีไหมเนี่ยไล่ตามแล้วโดนละ มันจะมี มันคล้ายๆเหมือนอีเวนต์นั่นแหละครับ แต่อันนี้มันจะนานหน่อยเพราะว่าเรา ต้องเวลเยอะๆหน่อยแล้วก็เล่น ถ้าโซโล่ก็นานๆนิดนึง <coughs> ยิงแล้วได้ของ มันจะ drop มันจะเป็นรูปตาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นรูปตาสีแดงเห็นไหม เนี่ย มันจะมีในแผนที่หลายจุดอยู่นะครับ อันนี้เวล45อย่างเงี้ยอันนี้เวล5เวล50หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะ ผมขี่รถผ่านมาแล้วมันแบบ <coughs> มันบังคับเราเข้าอีเวนต์เลยครับ เราอยู่ในโซนของอันนี้ไงของ monster ไง มันก็บังคับเราเล่นเลย บังคับก็ใส่เลยโซโล่เลย โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นไม่โดน ยิงไม่โดนดิ้นมือดิ้นมือ มือแตกสอง ดอกจะหมดแล้ว ดิ้นว่ะ ดิ้นก็เอาให้ได้อะดิ้นก็เอาให้โดนอะ มี3มือนะครับ โดนละโดนละเรา <coughs> เอาให้แตก <coughs> ยิงเฉลี่ย damage ไปครับ โอ้ย ร้อย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ร้อย เสร็จไปหนึ่งมือครับมี3มือแตกไปหนึ่งมือละ <coughs> โซโล่นะครับโซโล่ สักหน่อยสักหน่อย เว้ยตกใจเอ้ยตกใจสัตว์ตัวเอง ดินดินดินไม่โดนไม่โดน โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เหลือ3ดอก3ดอก เอา ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่งดอก จุดอ่อนอยู่ตรงดอกนะครับ จุดออกดอกเล็กๆเนี่ย เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งมือครับเหลืออีกมือเดียว อีกมือเดียวครับอีกมือเดียว เอา หลบครับหลบกระโดดหลบ <coughs> มาใกล้หน่อยดิ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาเลยลุมลุม ว้ายมีกระดิ่งมีกระดิ่ง มามา มาดิมาดิ เอาเลยเต็มเต็มเน้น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 โอ้โห มาแล้ว หลบไว้หลบไว้ โดน โดน <coughs> โดน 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 มาโดนดิ้นมือดิ้นไป ยิงดอกครับยิงดอกยิงดอก ยิงดอกยิงดอก โดนมือไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้อันเล็กนิดเดียวด้วยนะ ต้องตอดเอาอะ มา ต่อเอาต่อเอา ต่อเอาต่อเอา เอาต่อเอาต่อเอา <coughs> อ๋อ ถ้ายิงรัวมันไม่โดนครับผมอะ ปืนมันสาย ขนาดแต่งมาแล้วน่ะ ถ้าเป็นรวมๆกองกันได้อยู่ ถ้าเป็นกองกันได้อยู่ครับ เอาอีก2อันอีก2ดอก โดน หลุดเป็นหนึ่งหลุดเป็นหนึ่ง เฮ้ยหลุด2ดอกเลยวะน่ะ โอ้หลุด2ดอกเลยครับ โอเค <coughs> ทำลายเห็นมุมซ้ายบนไหมครับทำลาย3แขนแล้วก็จะได้ของนี่ไง ได้ของมาละ ก็ประมาณนี้ครับ มันจะเป็น ในแมปครับมันจะเป็นรูปตาอย่างเงี้ย เช่นอย่างนี้ก็เวล30ได้น้ำมันได้อะไรอย่างเงี้ย ผมอยู่ไหนนะ วันนี้ผมมา โซนทะเลทรายไงมาเจอไง มีหมดไปละมันจะมาเป็นรอบเป็นรอบครับ จะมาให้เล่นเป็นรอบอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ย เราอยู่ที่ไหนเราก็ teleport ไปได้นะ teleport ไปยิงได้เลยเห็นไหม teleport ฟรี unlock teleport unlock warp ไปยิงได้เลย นี่ครับผมตาม map ก็มีให้เล่นเลยเงี้ยนี่ก็ teleport ฟรี23มีเวลาด้วยนะครับ ครึ่งชั่วโมง จำกัด ก็ค่าตามที่เขามอบหมายให้จำกัดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับผมอีเวนต์ ในแผนที่ มาเจอพอดีไง ก็เล่นซะเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ